Hello baby Dustin Realborn ของขวัญมากมายจากแม่หนิงแล้วก็อาร์ติสนะคะ มาเริ่มกันเลย ชุดที่น้องใส่สกรีนชื่อ Destiny จากแม่หนิงนะ แล้วก็กระโปรงน่ารักน่ารักจ้ะ นี่มาพร้อมกับคาดผมนะ กรอบรูป ใบเกิดจากเพจแม่หนิง Dustin Realborn ขนาด ยี่สิบ นิ้วจากรัสเซียค่ะ เกิดมีนา สองศูนย์สองสาม และก็เป็นผ้าห่มและผ้ากันเปื้อนปักชื่อน้อง ดัสตินี แม่หนิงใส่ไว้ให้นะ จะได้เป็นสาว ดัสตินี และก็ bodysuit สวยเหมือนแม่ หมอนม่วงอริน และก็ไม้แขวนมุกนะ อันนี้คือผ้าห่อตัวจากอาร์ติสนะ อาร์ติสให้มาค่ะ น่ารักมากเลย และก็ชุดสีฟ้าในกล่องนี้ก็อาร์ติสให้มาค่ะ แม่หนิงมีหมวกเซ็ตหมวกเซ็ตถุงมือถุงเท้า น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็ก น่ารักมาก กล่องใส่ไว้ในกล่องนะจ๊ะ แล้วก็มีหวีแปรง แล้วก็แปรงทำความสะอาดขนตา แล้วก็ตัวรูหูด้วย bodysuit น่ารักน่ารัก น่ารักมาก นี่ แล้วก็หวี นี่ อ่า นี่ สายของจุกดูด นี่ ตัวนี้รูป กรอบรูปอีกนะน่ารักมาก กระเป๋าปานใส่ของน้องและกระเป๋ากันน้ำแบบใหม่จากแม่หนิงนะ น่ารักไหม Special for you ค่ะ สีม่วง เอาหิ้วขึ้นเครื่องได้สบายๆเลยจ้า ดูสิ ใหญ่มากเลย นี่ คัดของดีมานะจ๊ะ ไม่ได้มาจากสำเพ็งนะ แต่ว่ามาจาก Shopee ซึ่งของนั้นก็ดีมากเลย และก็ต้องเลือกของที่สวยๆ ที่ราคาสูงที่สุดนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้ premium quality ค่ะ อ่ะ เราไปดูความน่ารักของน้องกันนะจ๊ะ Baby Dustin Dustin Realborn ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลูกสาวคุณมัมรีแอนนะคะ น่ารักมาก นอนปากหวอเลยลูก ใส่ชุดขนาด เอ็น บี หรือว่าแลกข้อนะจ๊ะ ดัสตินเป็นคิดเด็กผู้ชายก็ชื่อดัสตินอะเนาะ แต่ว่าแม่แอนเขาอยากให้เป็นสาว ก็ตั้งชื่อแล้วน้องนาฮิว เนาะ น่ารักมากเลยค่ะ จากอาร์ติสรัสเซียเป็นงานสำเร็จที่แม่แอนเห็นหน้าแล้วจะต้องเอามา ไปดูความน่ารักของน้องใกล้ๆกัน ดูสิว่าน่ารักขนาดไหน น่ารักมาก ดูดูดู ดูผิวน้อน ปากหวอเลย จมูกเป็นแบบเจาะเลยนะคะ ก็คือเขาใช้สว่านเล็กๆเจาะไปในรูจมูก แล้วก็ทำเป็นสีดำๆไว้ บางคนไม่เจาะก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ดูเส้นเลือดสิ เส้นเลือดฝอยน้อง คิ้ว paint ขนตาจิ้มโมแฮ ตรงชั้นพับตาเปียกๆเนาะเบบี น่ารัก อ้าปากหวอเลย สีสวยจังลูก ผิวสวย เป็นจ้ำๆเลือดนะ นี่เทียบกับผิวมนุษย์จริงก็ได้อยู่นะ เห็นไหม นี่ น่ารักขาขดๆเนาะ body ผ้าด้านใน นี่ดูผิวสิ สวยเลย นี่ค่ะ นี่ body ผ้าใส่แพมเพิร์สมาด้วยนะจ๊ะเอ๋ เดี๋ยวแม่หนิงจะเปลี่ยนชุดให้น้องนะ แล้วก็จะใส่เป็นชุด bodysuit แบบนี้ ที่แม่หนิงทำไว้ให้นะ ดัสตินี่ ตั้งชื่อให้ใหม่ ก็ดัสตินมันจะดูเป็น boy เกิน แม่หนิงก็เลยตั้งชื่อเป็นดัสตินี่ให้น้องนะคะ เป็นเสื้อสกรีนที่แม่หนิงทำให้โดยเฉพาะค่ะ นี่ แขนขาเต็ม body ด้านในเป็น body ผ้านะ นี่ ผมของน้องจะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ ลูกฝรั่งเลย แม่ได้ลูกฝรั่งแล้ว ดูนอน น่ารัก kit นี้เป็น kit จาก Realborn นะคะ ก็คือทำจากเด็กจริง สแกนโดย อ่า สแกนโดยระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ปั้นออกมาเป็นผลงานของ Realborn น้องดัสติน นะ อ่า ดัสตินคนนี้เป็นคนที่สามของเพจแม่หนิงละ แม่หนิงได้มาทั้งหมด สองคนก่อนหน้านี้เป็นของแม่หนึ่งกับของแม่แอมมี่นะ นี่ น่ารัก kit นี้มันจะเขาจะแบมือออกมาแบบนี้ ข้างซ้าย แล้วก็มือฝั่งนี้เขาจะกำกำไว้ก็จะเป็นเรียวๆหน่อย เราสามารถทำอย่างนี้ได้ ให้น้องนอนแบบนี้ ขดๆแบบนี้ นี่ นี่ ขาก็ขดๆแบบนี้ รอยเท้ารอยปั้นสวยเลย เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูนะ นี่ น่ารัก อืม นี่ เดี๋ยวแม่หนิงจะเทียบให้ดูกับน้องอีกสองคนนะคะ เป็นลูกสาวแม่หนิง ก็จะเป็นน้องอรินกับน้องรีนาเป็นแฝดนะ ว่าจะใส่ชุดที่มีสกรีนโลโก้แบบนี้ด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย น่ารักมากเลยเด็กๆ กับเสื้อสกรีนชื่อของน้องนะคะ ของแม่นิง รูรูคิด สองนาง อารินกับรีนาเป็นแฝดกันนะคะ ก็มาจากชื่อแม่หนิงเนี่ยแหละค่ะ อารินา ก็เติม A ตัวนี้ก็จะเป็นอารินาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ตัด ตัด A ออกไปก็เป็นรีนา ตัวนี้ดัสตินี่ลูกของแม่แอนนะคะ ดัสตินี่เป็นชื่อคิดของน้องนะคะ ชื่อคิดของน้องคือดัสตินเลียวบอน แต่ว่าแม่หนิงเติม Y ให้จะได้เป็นสาว นี่เลย เป็นเสื้อสกรีนชื่อน้อง เป็นลายเดียวกันเลยนะ ดอกไม้ Baby Girl Baby Arin Girl แล้วก็สกรีนมัมอารีนาตรงนี้ด้วยนะ รูลูคิด ยี่สิบ นิ้วของแม่หนิงคนนี้จากอาร์ติสรัสเซียเป็นงานสั่งทำนะคะ คนนี้ก็เป็นงานสำเร็จอาร์ติสรัสเซียเหมือนกันค่ะ ผมของน้องจะแซมสองสี นี่ หน้าตาจะแตกต่างกันเลยนะ แบบความฉ่ำตัวนี้คนนี้จะฉ่ำๆ ตัวนี้จะออก matte ก็คือแบบออกด้านๆนิดนึง ส่วนคนนี้ลูกสาวคุณมัมลีแอน ดัสตินี่ เป็นงานสำเร็จจากอาร์ติสรัสเซีย ผมน้องจะสีทองเลยเห็นไหม แม่หนิงให้ดู นี่ โชว์ผิว โชว์ผิว ไม่ชอบ อ่า ส่วนตัวแม่หนิงอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ อ่า พวกถุงเท้าอะไรเงี้ย เวลาถ่ายรูปมันดูแบบเป็นเด็กดีจริงๆอะ แต่ก็แบบแต่งตัวไม่เยอะมากอะค่ะ แค่เป็นเนี้ย แค่เนี้ยจบละ แม่หนิงก็จะวางไว้เลย ถ้าใส่แบบนี้แล้วอะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือจะวางไว้ยาวเลยค่ะ หมวกเหมือก็คือซื้อเก็บค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ ใส่แล้วแบบเหมือนประมาณว่าใส่แล้วก็ ขี้เกียจเอาไปเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยชอบให้เขาแบบ เนี่ยไม่ต้องใส่หมวก ใส่ bodysuit แค่นี้ อันนี้จะเป็น อ่า bodysuit body ลูกไม้ของแม่หนิงที่ให้นะคะ นี่ คนนี้ยังไม่ได้ใส่ ดัสตินี่ก็ยังไม่ได้ใส่นะจ๊ะ น่ารักมาก ขนาด ยี่สิบ นิ้วเท่ากันเลยค่ะ baby นี่ ที่แม่หนิงให้ดูก็คือจะดูความน่ารักของเสื้อสกรีนชื่อน้องเนี่ยแหละ นี่ พิเศษให้นะคะ คนสวย น่ารัก นี่พอเด็กๆมานอนเรียงกันแล้วมันน่ารักเนาะ ดูสิขาอ้วนๆ นี่ แล้วแม่หนิงจะจับพวกนางถ่ายรูปนิ่งด้วยกันนะจ๊ะ ไปดูความน่ารักของหนูได้เลย โอ้ยขอโทษทีลูก อืม จับเบาๆหน่อยแม่หนิง นอนหลับอยู่นะ เดี๋ยวนอนตื่น ขอโทษลูก อืม จ้า นี่ ลูลูแก้มใหญ่ มุ้งมุ้ง มิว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  น่ารัก ดูความน่ารักของหนูกัน อ่า ในภาพนิ่งในเพจนะ บ๊ายบาย